มาดูลูกนกเขาชวากันครับ เขาก็ พ่อแม่เขามาทำรังอยู่ที่รูปปั้นอินทรีนะ นะอาจารย์ทุกท่าน ฟักออกมาเป็นตัวแล้วมั้งอันนี้แม่เขาเนาะจุกกู้จุกกรู จุกกู้จุกกรู เจ้าตัวเล็ก โผล่ยัง ไม่โผล่เลย ก็คงจะรู้สึกปลอดภัยนะครับ เขาถึงมาทำรังที่นี่หลายครั้งแล้วแหละเมื่อวานเนี่ยผมมาเห็นลูกเขาอยู่แต่ตอนนี้ตอนช่วงเช้าอยู่แม่เขาน่าจะ ให้ความอบอุ่นอยู่นะครับ อาจจะเห็นนะ อืมขยายชัดๆเลย เขาไม่กลัวผมนะครับเพราะว่า ผมก็ทำงานอยู่ ที่นี่เขาก็อาจจะเคยเห็นหน้าประจำ นกเขาชวา ฟักออกมาเมื่อวานเห็นเป็นลูกเขาตัวเล็กๆสองตัวอยู่ กูกู้กูกู้ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิป การอัปเดต นกเขาชวาที่มาทำ รังอยู่ตรงรูปปั้นแล้วก็ ฟักออกเป็นตัวแล้ว แถมมาทำตรงรูปปั้นอินทรีด้วย <laughs> ที่ฐานเลย ดู กูกู้กูกู้จุกูจุกู ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับการอัปเดต นกเขาที่มาทำรังอยู่ใต้ฐานอินทรีของผมนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป นะครับ สำหรับท่านไหนชอบคลิปนี้นะครับการดูนกเขา ของผมก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ รู้จักที่ทำด้วย <laughs> ปลอดภัยสุดๆ